สวัสดีค่ะ พี่กวินพามาชมจำปาดะนะคะ จำปาดะค่ะ ลูกเล็กนะ แต่ยุมใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่กวินก็จะทำขนมจำปาดะนะคะ ยุมใหญ่มากค่ะ คุ้มค่ะ หอมมากค่ะ หอม นี่ค่ะ ยุมใหญ่มากเลยค่ะ หอมหวาน
ถ้าเมืองไทยเรียกอ่า
เรียกอะไร <laughs> เรียกอะไร
ลูกขนุน
<laughs> ไม่ใช่
อ่าขนุนละมุด
ขนุนละมุด
ใช่ขนุนละมุด
อ๋อขนุนละมุด
คือมันจะเหมือนยวงตรงกลางคือลอกออกร่อนออก
ใช่ค่ะอ๋อ โอ้ดูสิคะ
สามลูกนี่เยอะมากเลยเนาะ
อืม
ขนาดลูกเล็กนะเนื้อแน่น
โอ้ยดูสิ มาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> ใหญ่มากเลย โอ้ดูดิ
เป็นพวงเลย
เป็นพวงเลย
เหมือนขนุนละมุดไทยเลย
นี่ค่ะ
นี่แหละเหมือนละมุดไทยเป๊ะเลย
โอ้ย สวยมากเลย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ๊จะมาทำขนมจำปาดะนะคะ มาค่ะ มาดูการผสมแป้งนะคะ พี่กวินก็ใช้แป้งอันนี้นะคะ แป้งนี้นะคะ แป้งทอดขนมได้ทอดเนื้อทอดผักอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็คือเอ่อยุมจำปาดะที่ปอกไว้นะคะ ใส่น้ำค่ะ ใส่เกลือนิดนะคะ ชิมดูค่ะ โอเค ก็ใส่ ใส่จำปาดะลงไปนะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ มาทอดกันเลยค่ะ ยังไม่ได้ทอดก็หอมค่ะเพื่อนๆ รสจำปาดะนี่จะหอมมากเลยค่ะ ถ้าเราทำขนมจำปาดะนะ คนข้างบ้านจะ จะ กินไปถึงข้างบ้านเลยค่ะ หอมคือว่าหอมชนิดที่ว่า ไปได้สามสี่บ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกัน โอ๊ยโอ๊ยตกใจ นึกว่ามันกระเด็นนะคะ เมล็ดก็อร่อยค่ะ ถ้าถ้าเราทอดให้ ไฟอ่อนลงนะคะ เมล็ดมันจะสุกค่ะ เมล็ดอร่อยมากค่ะ เหมือนกับกินบอลค่ะ เมล็ด คนที่เคยกินก็รู้เนาะว่า จำปาดะอร่อยขนาดไหน จำปาดะนี่ช่วงที่ไม่มีก็ไม่มีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้กินตลอดปีไหมค่ะ บางที มันคล้ายๆทุเรียนนะคะ
ไม่ต้องใส่สีสวยมาก
อืมสีสีมันสวยมาก ทอดแบบนี้เมล็ดกินได้นะ เอา <laughs> ติดเลย เหยียบยาวไป นี่ค่ะเพื่อนๆเหลืองสวยมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆขนมจำปาดะสุกแล้วนะคะ อันนี้ที่ไม่ได้ไม่ได้ทอดขนมนะคะที่เหลือค่ะ หอมค่ะกรอบมากค่ะ หอมหวาน โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสีย